แต่เขาก็คอยมองนะว่าใครจะมาทำเอาเอาเออพอเห็นว่ามีคนมา
แต่มันก็มอง ใช่
สวัสดีค่ะ papapha นะคะค่ะวันนี้นะคะเราจะไปเอาสมุนไพรค่ะตำแยแมวนะคะเอามาให้แมวลองมาเล่นลองมาฟินกันดูนะคะ papapha จะไปหามาก่อนนะพอหาได้แล้วก็จะมาดูว่าแมวตัวไหนชอบหรือไม่ชอบหรือว่าแมวตัวไหนขี้อิจฉาบ้างนะคะ จะอิจฉาเขาหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะใครอยากดูความน่ารักของแมว papapha นะคะขอคนละหนึ่งไลค์ตามดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนเราจะมาตามหาตำแยใช่ไหมตกลงเขาเรียกตำแยแมวหรือเปล่านี่ค่ะเป็นก้านกล้านแบบนี้นะจริงๆเคยเอาไปให้น้องหลายรอบแล้วเนาะแต่แถวบ้านเราไม่มีค่ะเราจะเอามามาตามซอกๆเนี่ยค่ะ เพื่อจะให้รากมันสดๆใหม่ๆนะ ตรงนี้ค่ะข้างๆข้างๆตลาดปะพามีเต็มเลยแต่เราต้องแบบ มาแล้วมันมันหายไปมันก็ขึ้นมาใหม่นะทุกคน เพราะฉะนั้นเราเด็ดไปเยอะๆเลยดีกว่าเนาะ เผื่อน้องๆจะชอบเยอะเราจะได้เอา หักซะงั้น เราจะได้ให้เขาเยอะๆหน่อย นี่ค่ะรากมันประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าตัวไหนจะชอบที่สุด นี่นะคะหลังจากที่เราไปเอามาแล้วมันจะเป็นต้นแบบนี้เนาะน้องๆเขาจะไม่กินใบนะ <laughs> ไม่ไม่ใช่แบบสัตว์กินใบใช่ไหมเราจะหักครึ่งค่ะเราจะหักให้เหลือแต่ก้านค่ะน้องเกดนี่ค่ะ
อ๋อ
นี่เราจะหักให้เหลือแค่นี้อย่างนี้ และอันนี้คือจะพร้อมทานเลยนะคะ
มันต้นไม้แห้งเลยไม้คราฟเลยมะฮะ
เหรอ
ใช่
ไม่ครับมีต้นไม้แห้งด้วยเหรอ
ใช่ต้นไม้แห้ง
ไหนมีใครรู้จักบ้างขอบอกหน่อยสิ เอามาเดี๋ยวเราจะให้อลิสกันก่อนเลยมา
อ่ะ
อลิสค่ะอลิสมามา
นี่เห็นไหมมันเดินมาเลยดูดูหน้าตามันดูหน้าตามัน
มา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  อยากได้ไหมคะอลิสอยากได้
ดู เห็นไหม อันอยากได้ไอ้ชายก็มาเห็นไหมชอบ
อลิสเอานั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหม
ใช่อลิส
เกถ่ายสิ
อลิสจะตบเห็นไหมดูดูดู
อ่ะ ดูดู ดูดูดู
แล้วไอ้ชายมาดมตบตบเห็นไหม
นั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นยัง
นี่แหละครับแมวที่ช้าก็ก็อย่างนี้แหละ
นั่นนั่นเห็นไหมเอาจะกินคนเดียวอ่ะ
ห่วงมากห่วงมาก
เออจะกินคนเดียวอ่ะ โอ้ยชายก็ฟินแก ชายก็ฟินคือเนาะ
อืม
อาลีไปตบคนอื่นแล้ว
เห็นไหม ไปตบในกล่องด้วยนะ
ใช่ไปตบคน้อื่นแล้ว
โอ ยฮารุฮารุมาตบลิชชี่แล้ว
นั่นน่ะนั่นน่ะเก
ดูดูเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มออกอาการเริ่มห่วงพื้นที่
นี่นี่อุ้ยดูอลิทำหน้าทำหน้าไม่เอาก็ได้เกดงอนแล้วหันหลังให้แล้ว
งอน
งอน
งอนไม่ให้
งอน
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 <laughs> ไม่ให้งอน
อลิสมานี่มาอลิสหาแม่มาเร็วเร็วว้ายงอน มาเอาให้อลิสหน่อยเอาให้อลิสหน่อย
อ่ะอ่ะอลิสอ่ะแบ่งให้การหนึ่ง
อ่ะอ่ะ อ่ะ ไม่เอาอลิสจะเอาอันเยอะ
เออ
ผู้ชายดูชายดิ
ใช่สีใหญ่เลย
เออชายสีมันมีกลิ่นที่ดีอ่ะ
อลิสกินเข้าไปแล้วนะมา
อ๋อเหรออลิสชอบกินเหรอลูก ท่านชายก็ชอบเกด ฟินกันน่าดูเลยถล่มทลายเลยนะ
ใช่ โอ้โห เกี่ยวไม้ได้สุดยอดมากเลย
ใช่เอาหน้าสีเฉยๆนะก็ไม่ได้กินแต่อลิสกินเข้าไปแล้ว
มันมันสีหนักมากเลยมาก
ใช่ใช่ไหม
ใช่
กดเต็มที่เลยใช่ใช่ต้องต้องยื้อไว้เลยเมื่อกี้แม่ก็รู้สึกว่าสีหนักเหมือนกัน แล้วลิชชี่ล่ะลิชชี่เอาไหมไปเรียกลิชชี่มาสิ
เออลิชชี่มานี่เร็ว
ลิชชี่มานี่แล้วเมีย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 ว
โดนอลิสขู่หรือเปล่าก็เอามาดมนะ
เอาอันนี้ดีกว่า เอาเอาอันนี้ดีกว่าเกตคนที่ไม่กินรอเราอยู่ข้างหลังละ
อ่ะ อ่ะ ไหนไหน
เดี๋ยวลองดูนะทุกคนเขาฟินกันขนาดนี้แล้วคนนี้เวลาเขาได้กินอ่ะเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงอ่ะ
มา
<laughs> เขาไม่ชอบอ่ะเขารู้สึก
หน้าตาเหมือนให้นะแต่ไม่ไม่ชอบหน้าตาเหมือนให้แต่ไม่ชอบ
หน้าตาเหมือนติดติดสมุนไพรนะแต่ว่าไม่เอาไม่ชอบ
ดูแล้วแล้วดูนั่นดูนั่น
วิ่งหนีไปเลย อะไร
คอยติดตามไงดูเหมือนเมื่อกี้จะไปไปพอเราให้ปุ๊บเหมือนเดินตามเหมือนเดินตาม
เอามาเดินตามดูใบไม้เต็มบ้านเลยนั่นสีสีเดี๋ยวเดี๋ยวลิชชี่อยู่ไหน
ใช่ ลิชี่น่าจะอยู่ข้างในป่ะใช่ลิชี่อยู่ข้างในป่ะคะ
ลิชชี่มาลิชชี่ลองดมสิลูก
ลิชี่ลองดมไหม
ชอบไหม ลิชชี่ชอบไหมคะ ลิชชี่ชอบไหม นี่ลิชชี่ชอบหรือเปล่าไม่รู้ผมชอบครับ <laughs> ผมชอบครับ แสแสดงว่าเอา ชายห่วงอะเกต
ใช่
เออชายทำไมมุดหน้าอย่างนั้นน่ะ เพิ่งเคยเห็นชายห่วงของ
ห่วงห่วงอะไรไม่ห่วงห่วงเลยนี่
<laughs> อันนี้อันนี้นี่เอามาแล้วเอา อันนี้อันนี้นี่เอามาแล้วเอาโอกาสกัน
นั่นนั่นเริ่มตบกันแล้วเออ
อันนี้นี่มันไม่ได้เลยนะเกต
อันตรายอันตราย
เออ
คนแบ่งกันคนละก้าน
เอา อ่ะแบ่งเลยแยกแยกเอาอันใหญ่ให้อลิสเอาอันเล็กให้น้องอ๋ออ๋อเอาแล้วเอาแล้ว
อาลิชี่
เอาเอาลิชี่ลิชี่อันหนึ่ง
อ่ะชายนี่
อืมอ่ะให้ลิชี่อันหนึ่ง
ให้แล้ว
ชายมองแบบอะไรอ่ะทำไมไม่ถือให้อ่ะมันสีไม่ได้ เอากำเกตไม่ดูลิชี่น่ารักอ่ะหนูก็ชอบเหรอคะลิชี่
เออ อาลิชี่
ลิชี่ก็ชอบก้านใหญ่ ก้านใหญ่โอ้ โอ้ โดนชนขนาดนั้นโอ้
จริงๆเลยชาย
เออใช่ของเองมีแล้วแม่เอาไว้ให้แล้วเนี่ย
ไม่ใช่มันขี้ฉาเหมือนกันเหรอเนี่ย
เอาสรุปใครขี้ฉาแก
เออไอ้ชายอันติดเชื้อ
ตกลง ใครคอมเมนต์เลยค่ะทุกคนว่าใครเป็นคนขี้ฉากันแน่นะคะในคลิปนี้
ใช่ ระหว่างอลิสกับชาย
อืม แต่เขาก็คอยมองนะว่าใครจะมาทำ
แต่มันก็มอง ใช่
ว่าใครจะมาทำเอาเอาเออพอเห็นว่ามีคนมาเคสนี่ก็ขี้ฉาเหมือนกัน
ใช่
<laughs> คอยจ้องคนอื่นเขา พอเขามาเท่านั้นแหละมาใช้มันนี้มาไม่ให้อันนี้นะอ่ะทำไมอ่ะไม่เอาแล้วเหรอเอางอน
เศร้า
แต่ละคนเกต
แมวเรานี่มัน เศร้าแมวเรานี่มันน่าเศร้าจริงๆนะคะ
อะไรอะไร อันนี้ไงให้แล้วจะเอาอันนั้นเหรอจะเอาอันนั้นเกตไม่เอาอันนี้อ่ะ
ไหนไหนไหนลองเอานั้นให้ดีไหมคะ
จะเอาอันเอ้ามุดทำไมเอาอันใหญ่โน่นเอาอันใหญ่
โอ้ลิชชี่ก็ไม่ให้ อ๋ออยากได้อันใหญ่
อ่ะอยากได้อันใหญ่ใช่ไหม
ยอมสีนิดนึงอ่ะลองเอาของลิชชี่ดูซิว่ามันจะ
อืม
เอาไหม
ดาริชี่เอาหมดอ่ะ
<laughs> เฮียเอาหมดเอามา
อืมเนี่ยทำไมไม่เอาแล้วอ่ะอ่าทำไมไม่เอา
ที่เศร้าใจแล้วเห็นไหมไอ้ชายเศร้าใจแล้วมาหาไอ้ชายน้อยใจ
หืมหืมหืม เออชายเป็นไรอ่ะน้อยใจอะไรอ่ะงอนอะไรฮัลโหล
ไอ้ชายน้อยใจ งอน
เออ จะให้ฉันเอาให้เธอคนเดียวเหรอไม่ใช่ที่ไหนนั่นคือพิการนะ
<laughs> ใช่
สงสารคนพิการหน่อยหืม
เดี๋ยวต้องเอาไปให้นมคุงด้วยมาหาเดี๋ยวนมคุงเศร้าใจ
หืม เออลองลองให้นมคุงกับนมเปรี้ยวซิว่าเขาชอบไหม
ได้ไป
อ่ะไป นมคุงครับผม คุงชอบไหมครับ
ใช่รู้สึกนมคุงก็ชอบนะ
มีตุ๊กตาให้เล่นด้วยนมคุงอ่ะ
ใช่
นมคุงก็ชอบ เลยน่ารักคลายเครียดได้นะเกด
เออ
แมวชอบเนาะใครรู้ได้ไงเนาะใครเป็นคนคิดค้นนี่เด็กๆหรือว่าคนเอฟซีเขาบอกมานะ
ใช่ อ๋อ
เราก็เลยไปหามาเนี่ย
มันมีกลิ่นแรงหรือเปล่าแมวก็เลยชอบ
ฮะแล้วทำไมกินเข้าไปด้วยล่ะ กินแล้วจะฟินไง
ใช่มันแบบเหนียวเหนียวหนึบหนึบเปล่าลากอ่ะ
เออเหนียวเหนียวนึบนึบอู้ดูกินเข้าไปด้วยทุกคน
ใช่
น่ารักจัง
แมวส่วนมากมันจะดมกลิ่นไงไม่รู้รสชาติ
อ๋อเหรอ
ใช่มันจะดมว่ากลิ่นไหนน่ากินมันก็กินหมดนั่นแหละ
<laughs> แต่หมารู้รสชาติไหม
<laughs> ไม่รู้หมาก็รู้รสชาติน้อยกว่าแมวอ่ะ
นมเปรี้ยวไปไหนเนี่ยนมเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวเมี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 ยวนมเปรี้ยว
ก็เห็นมันอะ อยู่ตรงนั้นหรือเปล่า เปรี้ยว
จึ๊ดจึ๊ดแล้วนมคงชอบเหรอลูกเอากินใหญ่เลย
เปรี้ยว นี่ไงน้ำเปรี้ยว นี่ไงเปรี้ยว
ฮะนมเปรี้ยวชอบไหมนมเปรี้ยวมาดูสิชอบไหมลูกอ่ะพี่เกดจับอันนึงให้น้องอันเนี้ยน่ะอ่ะ
อ่ะเปรี้ยว
ชอบไหมนมเปรี้ยวดมไหมไม่เอา
เปรี้ยวไม่ชอบ
เฮ้ยนมเปรี้ยวไม่ชอบเหมือนกัน
ได้แมวไม่ชอบอีกตัวนึงแล้ว
เออจริงนอกนั้นเขาก็ชอบกันหมดนะ
เปรี้ยวบอกผมมีความสุขตลอดเวลาอยู่ครับไม่ต้องใช้
อ๋อโอเคหนุกหนานอยู่แล้วใช่ไหมเอาแล้วนมกล่องกับนมสดจะชอบไหม
ใช่ มันเป็นแมวผู้ดีมันเป็นแมวสีขาวมันอยู่ที่พันธุ์แมวด้วยหรือเปล่ามันน่าจะชอบน้ำสดชอบก็เคยเห็นอยู่
น่าจะชอบนะ เดี๋ยวลองเอาไปไปโอ้ยสีสีสีมือนี่วันดีสีสีเดี๋ยวไปให้น้องนมสองนม อยู่กันคนละที่เลยนะเกต้องไปตามถ่ายนั่นเนี่ยของบ้านเนี่ยโอ้ยน่ารัก
ใช่ เหมือนคฤหาสน์เลยมาหาแมวแมวคุมแมวคุม
เออ แมวคุมคฤหัสถ์กินหมดเลยนะเนี่ยเกดกินทุกทุกลาก
ใช่
น่ารักด้วยน่ารักน่ารักน่ารักอ่ะให้เลยให้เลยไปเดี๋ยวไปเอาอันนู้น
เอาไหม อ่ะให้ของที่ระลึกไป
จะขึ้นข้างบนแล้วใครขึ้นไปก่อนเกด
อันนี้
ทำไมอ่ะขึ้นมาก่อนทำไมอ่ะ
ดูหน้าตาสิครับดูหน้าตา
เขาอยากเข้าห้องมากเลยนะคะ
ใช่
เขากำลังคิดว่าทำไมไม่ให้เขาเข้าห้องทำไมนมสดกับนมกล่องถึงได้เข้าห้อง ดูดู
ดูเขาอยากเข้ามากอยากเข้ามากๆอันตราย
ใช่อยากเข้ามากๆ
ต้องรีบเข้า
ให้เขาเข้าไปด้วยก็ได้ เขาอยากเข้าอ่ะน้องนมสดมาแล้วไหนน้องนมสดชอบไหม อุ๊ยชอบไหมคะ เอาขึ้นให้ให้น้องมั่งสิที่คนอื่นเนี่ยเอาขึ้นให้เลย เออ
กลัวมันตบเนาะมาหามันยิ่งแบบ
โอ้ย
อารมณ์เสียเดี๋ยวแป๊บๆก็อารมณ์เสียมาหา
น่ารักอ่ะเขากินกันนะเกดอุ้ย ดึงกินดึงกินน่ารักจังเลยคนนี้ขี้ตาด้วยเอาขี้ตาเอาก่อน
อ่า นี่น้ำกล่อง
น้องนมกล่องเอาไหม ลูกมาดไม่ชอบหรอกเกด นั่นพ่อไม่ชอบลูกก็ไม่ชอบ
เศร้าเศร้า
เออไม่ชอบจริงสปีชีส์เดียวกันอุ้ยน้องนมน่ารักจังเลย
แม่ชอบนะ อืม
เอ้
น่าร
ยน้องนมน่ารักอ่ะ
ัก
น้องนมกินเลยเหรอลูกเออน่ารักจังเลยค่ะแมวขาวทำไมน่ารักอย่างนี้เนี่ย
อืมน่ารักจัง
เป็นเพราะอ้วนนะเกด
ใช่
ไหนคนบอกว่าคนอ้วนไม่น่ารักไง
เนี่ยคนอ้วนน่ารักเห็นไหม
เออคนอ้วนน่ารักมากเลยโอ้กินใหญ่เลย
อันนี้อ้วนเตี้ยแต่ขาวน่ารักมาหา
อืม
มีความน่ารัก
โอ้โหโอ้โหโอ้โหฟินเกดโอ้โอ้โห โอ้โหยำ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 
บอกแล้ว มันก็อ้วกหรอกมาหามันยิ่ง <laughs> นี่ไม่ค่อยดีหายใจไม่ค่อยออกมาหา
อืมอืมจริง อ้วกมาอ๋อชอบอันนี้ชอบอันตอตอเลยเกด เคี้ยวเข้าไปเคี้ยวเข้าไปโอเคเรียบร้อยแล้ว
ใช
ถ้าอ่ยากให้พวกเรานะคะสองคนถ่ายอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปนี้เนาะถ้าไงคลิปนี้เป้าพา
ใช่แล้วครับ น้องเกด
ลากันไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน บ๊ายบายตึงตึง
ให้กินอีก